สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่มาสวนผักแต่ไม่ได้มาเก็บผลผลิตใดๆทั้งสิ้นนะคะวันนี้ มาออกกำลังกายโดยเฉพาะนะวันนี้ต้องมาขุดดินจะปลูกผักสลัดนะคะแล้วก็ผักกวางตุ้งแล้วก็ผักชี ไปเริ่มเลยนะคะมาออกกำลังกัน <laughs> จะได้พร้อมๆ ก่อนอื่นนะคะ ต้องเก็บมะเขือเทศก่อน เดี๋ยวถอนต้นมะเขือเทศทิ้งนะคะ
Mi ha detto ti si alza anche un pochino la macchina perché è da serrate, sì, che è un pochino più alta di me. Mi ha detto anche lui usa le gomme lì che va a caccia queste qui, è il titolare lì, il padrone dell'officina. Mi ha detto guarda ci mettano tutti questi
เสร็จแล้วนะคะ เหนื่อยมาก เพราะไม่ได้ขุดดินนานแล้ว ดี แขนจะได้เล็กหรือจะใหญ่ขึ้นไม่รู้ ผู้ช่วยเพิ่งมานะคะพี่มิกไปเปลี่ยนยางรถยนต์มา เพราะว่ายางรถที่มีอยู่นะคะมันไม่เอ่อ มันไม่ใช่อย่างที่พี่มิกต้องการมันมีติดมากับรถตอนที่ซื้อรถใหม่มาครั้งแรกนะนี่เพิ่งจะเปลี่ยนยางนะคะเป็นครั้งแรกพี่มิกก็เลือกแบบไอ้ตีนโตนะ ผู้ช่วยเลยตามมาทีหลังหอบเอาขยะไปทิ้งแล้วคราวนี้นะเราจะขับแบบปีนเขาเก็บเห็ด ฝนตกถนนลื่นมีแต่หินมีแต่โคลนอะไรเงี้ยก็สนุกนะแต่รถที่ซื้อมานี่นะคะพี่มิกซื้อมาหาเห็ดโดยเฉพาะเลยมันไม่ได้เป็นแค่ โฟร์ wheel นะมันมีเขาเรียกอะไรอีกเกียร์หนึ่งที่เหมือนรถแทรกเตอร์ใช้เหมือนรถไต่เขาใช้ เฮ้ยหัวเมีย <laughs> โยนลูกมะเขือเทศ เอาล่ะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะล้างมือแล้วก็จะไปหาอะไรกินให้อร่อยอร่อยแล้วนะ ในสวนเราเนี่ย ขอหม่ำพุทราจีนก่อน ยังมีติดต้นอีกหลายลูกเลยนะ พี่มิกเป็นคนเก็บล้างเก็บทำความสะอาดอุปกรณ์นะคะ กุ๊กไก่ก็จะหม่ำเหนื่อย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นตรงนี้ นี่ โอ้ยน้ำหนึ่งลูก อืมข้างบนอีก ที่รักกินไหม
Mai. No, ce n'è una lassù, una
มัมมัมแกเหนื่อยดีนักนะ ยังมีอีกสี่ห้าลูกนะคะ ปล่อยเอาไว้ พุทราจีนต้นนี้นะคะ เป็นพุทราจีนพันธุ์พื้นเมืองนะ ลูกเล็กนะคะ กุ๊กไก่ไปเอาต้นมาปลูกนะ ไม่ได้เพาะเมล็ดเองนะหวานกรอบ
Anche c'è sempre lui.
อืมใช่พวงนั้นยังอยู่ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวจะตัดพวงนั้นลูกเต่งมากเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ยังอยู่แต่ว่าล่อยหลอไปเยอะเลย เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยคล้ายๆตัวต่อเนี่ยกำลังดูใจเลย นี่นะคะ เขากินจนจะหมดแล้วอ่ะ อืมมีอันนี้ อืมหวานเจี๊ยบเลย นี่นะคะ มีหนอนกินนะ เป็นแมลงมาเจาะนะคะ แล้วก็มีตัวหนอนเล็กๆข้างใน เพราะว่าผักผลไม้ที่นี่นะคะ เป็นสวนออร์แกนิกนะคะ สวนออร์แกนิกก็คือไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะ ปุ๋ยยังไม่ใส่เลยอ่ะ น้ำยังไม่ลดเลยดีกว่า <laughs> แต่หวาน อร่อยทุกอย่างก็เหนื่อยจัง นี่พวงนี้ต้องตัด พวงนี้ถือว่ายัง ยังงามอยู่นะคะนี่ นี่นะคะ ตัดมาหน่อยนึงยังเหลืออีกเลยนะ แต่ว่าปล่อยติดต้นเอาไว้ให้คุณน้ากินนะคะ แล้วก็ให้แมลงมันกินบ้าง เนี่ยที่มันยังเหลืออยู่นะ เพราะว่ามันไม่โดนแดดนะคะ มันอยู่ตามเออ คือตามพุ่มอะ ตรงที่โดนแดดนะไม่มีเหลือแล้วนะคะ เอาละลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ อ่าแปลงที่โรยผักชี แล้วก็มีผักสลัดแครอท แล้วก็ผักกาดขาวไว้นะคะ แครอทเนี่ยไม่ต้องคลุม เดี๋ยวพรุ่งนี้กุ๊กไก่จะกลับมาเอาพลาสติกนะคะ มาคลุมที่เหลือให้หมดเลย เพราะว่าตอนคืนมันหนาวเนาะ กลางวันเนี่ยถึงมันจะไม่หนาวมากก็ก็ตามนะ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยมันหนาวจัดทำให้งอกช้านะคะ เราจะปิดพลาสติกให้มันงอกเร็วขึ้นเนาะ เหมือนตั้งกล้องเอียงๆ <laughs> ไม่เป็นไร พูดจนจะจบแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ